เมื่อเราคลิกปุ่ม Close and Analyze นะคะ โปรแกรมจะวิเคราะห์ข้อมูลออกเป็นสองหน้าต่างดังนี้นะคะ หน้าต่างแรกนะคะ ส่วนแรกจะเป็นการวิเคราะห์สถิติของผู้ทดสอบนะคะ ผู้เข้าสอบค่ะ ส่วนหน้าต่างที่สองนี้จะเป็นการวิเคราะห์สถิติของข้อสอบนะคะ เรามาดูส่วนแรกก่อนนะคะ ส่วนแรกนะคะ number of examinee นะคะ ก็คือจำนวนผู้ผู้สอบนะคะ อันที่สองก็เหมือนกันนะคะจำนวนผู้เข้าสอบนะคะ นี่คือ minimum score ก็คือคะแนนต่ำสุด maximum คะแนนสูงสุดนะคะ medium score คือคะแนนมัธยฐาน ค่ามัธยฐานนะคะ mean score ก็คือค่าเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ยนะคะ standard deviation ก็คือคะแนนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ variance ความแปรปรวน skewness ก็คือความเบ้ แล้วก็ความโด่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราต้องการดูผลการวิเคราะห์ข้อสอบของผู้ของผู้เข้าสอบแต่ละคนนะคะ ก็สามารถคลิกตรง view examinee output ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของผู้เข้าสอบแต่ละคนนะคะ ตั้งแต่ผู้เข้าสอบคนที่หนึ่งนะคะ คือ ไอ ดี ศูนย์หนึ่ง จนถึง ไอ ดี ยี่สิบ นะคะ ก็จะบอกคะแนนของผู้เข้าสอบแต่ละคนนะคะ total score ก็คือคะแนนรวมของแต่ละคนนะคะ แล้วก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ของข้อสอบด้วยนะคะ ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือสำหรับส่วนที่หนึ่งค่ะสำหรับส่วนที่สองนะคะ Quick Test Item Result นะคะ จะเป็นการแสดงสถิติของข้อสอบนะคะ โดยเริ่มจาก number of item exclude นะคะ ก็คือจำนวนข้อสอบที่ไม่นำมาวิเคราะห์ อันนี้คือของเราคือศูนย์ข้อนะคะ อันที่สองคือ number of item analyzed นะคะ คือข้อสอบที่เรานำมาวิเคราะห์ ซึ่งก็มี ยี่สิบ ข้อนะคะ ต่อไปก็คือ mean item difficulty นะคะ เป็นค่าเฉลี่ยของค่าความยากนะคะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าแปด นะคะ ต่อไป mean discrimination index นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยของดัชนีอำนาจ ค่าอำนาจจำแนกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปดศูนย์ นะคะ Mean Point Biserial ก็คือค่าเฉลี่ยสหสัมพันธ์ Biserial นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองศูนย์ นะคะ แล้วก็มี เค อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็คือค่าความเชื่อมั่นที่คำนวณโดยใช้สูตร เค อาร์ ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกหนึ่ง เค อาร์ ยี่สิบเอ็ด ก็คือค่าความเชื่อมั่นที่คำนวณโดยใช้สูตร เค อาร์ ยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุดของกลุ่มสูงนะคะ คือ สิบห้า คะแนน แล้วก็คะแนนสูงสุดของกลุ่มต่ำนะคะ ซึ่งก็มีเท่ากับ ห้า คะแนน อย่างนี้เป็นต้น เป็นต้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ เราก็มาดูที่ View Item Analysis นะคะ อันนี้จะเป็นเพิ่มเกี่ยวกับข้อสอบนะคะ ซึ่งก็เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ
เมื่อต้องการบันทึกผลการวิเคราะห์ทั้งสองหน้าต่างลงไปในไฟล์ ให้ไปที่ช่อง Output โดยพิมพ์ชื่อไฟล์ที่ต้องการเก็บผลลัพธ์ไว้ในช่อง Result File Name โดยผลลัพธ์จะเก็บไว้ในนามสกุล ที เอ็กซ์ ที หรือ อี เอ็กซ์ เอ็ม หรือ ไอ ที เอ็ม หรือ โอ พี ที ซึ่งเราจะสามารถดูผลลัพธ์ย้อนหลังในไฟล์ Output ได้โดยไม่ต้องเปิดผ่านโปรแกรม TAP ค่ะ